อาจารย์นอนทำอะไรครับเนี่ย
โอ้อาจารย์อ้อนกำลังก่อไฟครับเนี่ย
กำลังก่อไฟนะ
นี่คือชีวิตการเป็นอยู่ของคนที่
จะผลิต ครับ
อยู่เพื่อชีวิตครับ ชีวิตคือการต่อสู้การเรียนรู้คือประสบการณ์ก็ทำด้วยตัดผมด้วยกินข้าวก็ทำกินเองเมียไม่มี
ครับ ชีวิตคือการต่อสู้
ครับการเรียนรู้คือประสบการณ์
การเรียนรู้คือประสบการณ์ถ้าอกหักล่ะ
ถ้าอกหักก็ช้ำรักครับ
ช้ำรักไปใช่ไหมแต่มันต้องมาเป็นเพลงตัดผมเนาะอาจารย์
ใช่ ครับนึกออกมาเป็นตัดผมนี่แหละครับ
เพลงตัดผมถึงมา
ครับตัดผม
ตัดผมนี่แหละ
ใช่ครับตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกไปผม
ตอนนี้อาจารย์ก่อไฟทำไม
มันยากไรผมมันคนกระจอก
มันควันอะไรมันเยอะจังขโมงฉงเฉงเลยอาจารย์
อันนี้คือชีวิตบ้านนอก
ชาวบ้านเขาจะแตกตื่นไหมเนี่ยอาจารย์
เขาไม่แตกตื่นแต่เขาจะรู้ว่าไอ้แกอยู่ได้ยังไงวะ
อาจารย์แกอยู่ยังไงเนี่ยดูจุดยังไงดู
ใช่ แกอยู่ยังไงแกทำไมถึงทำได้
โอ้โห โอ้แล้วอาจารย์
ทำให้มันลุกก็ได้ครับ
อยู่ได้ไงเนี่ย
นี่คือชีวิตการต่อสู้ครับเนี่ย
โอ้โห ชีวิตคือการต่อสู้
ถึงแม้จะมีความโด่งความดังมีกระตังร้อยล้านแต่ก็ไม่สนุกเท่ากับอยู่บ้านนอก
อยู่บ้านนอกคอกนาสะดือตู้
บ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนเอาเจนเล่นเจนพิงแคนบ้านนาปลาปลาเจ้าคลุกเขาคนตมโถมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านว่าสั้น
แจนเล่นแจนพินแกนบ้านนาปลาปะเจ้าคู่เขาโคนตมผู้คนทับถม อีสาน ว่าสันจริงใจ ตัดผมกับตัดผมตัดผมกับตัดผมตัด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 ผม
ทำ ผม นั่นแหละครับได้แล้วคลิปนึงครับ
อ้าวได้นิดนึงนะครับได้นิดนึงก็ดีเดี๋ยวคอยฟังของจริงเลยนะครับผม
ท่อนแรกท่อนแรกท่อนแรก
เนี่ยขโมงฉงเฉงเลยนะครับตอนนี้
ให้มันลุก
เดี๋ยวก็ได้พอแล้วพอแล้วอาจารย์
ไม่พอละมันควร
มันจะไหม้ซะก่อนมันจะไหม้ซะก่อน
ถ้าเราไม่วีมันก็ไหม้ดิ
มันจะไหม้ซะก่อน
แล้วก็เทขาดลงอย่างนี้ครับ
ต้องใส่ถ่าน เทถ่านลงโอเคโอเค
เพื่อที่จะมาย่างใครจะปรุงอะไรก็มาตรงนี้นะ
กลับกลับกลับ
พวกปลาพวกอะไรนะ
กลับกลับ ไปหน่อย มาตัดผมแล้วมาทำอะไรมาหาอะไรเนี่ยอาจารย์นนท์ มีคนมาหา เอาเข็มขัดมาด้วยนี่จะยังไงนี่
ไม่เอาไม่เอา นี่ถ้าอันนี้ถ้าอยากย่างก็ทำอย่างนี้
อยากย่างก็อย่างนี้เนาะ
ครับ
อาจารย์กองเกินมาดูแล้วเนี่ยมีที่ย่างมาแล้วขึ้นแล้ว
ถ้าไม่เอาปลามาย่างก็ไม่ได้กินน้ำจิ้มมีเครื่องปรุงผัก
เครื่องปรุงอะไรก็มีน้ำจิ้มมีทำได้เลยนี่
ขาดแต่ผงชูรส
ขาดผงชูรสเพราะว่าเรา ไม่ใช้อายิโนโมโตะว่าหรือใช้อยู่ใช้อายิโนโมโตะเนาะแต่ยังไม่ได้ไปซื้อ
อายิโน ไม่ใช่อะไรเลยครับ
ไม่ใช้เอา
มานี่ครับมาทางนี้มันมาที่ทำไมมึงมาทำไม จะเอาเรื่องอะไร ฮะ มาเอาไม่กลัวหรอมึงจะไม่ตัดผมกับกูมึงจะไปตัดกับอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม
จะจัดอาจารย์ใหญ่แล้ว
กูถามมึงจริงเนี่ย เอามึงจะตัดกับอาจารย์ใหญ่มึงไปขึ้นรถเลยไป
เอาจัดไป
ไปขึ้นรถเลยไปไหน
อาจารย์
อาจารย์ใหญ่มึงไปขึ้นรถเลย
เอาเอาเอา
นี่มึงดู
เอา
โอ้นี่อาจารย์ใหญ่
เอา
เรียนอยู่ชั้นไหนครับ ครับ ม.1 ที่ไหน
ม.1
นี่คือการทะเลาะกันระหว่างแย่งลูกขากันครับ
ครับ แย่งลูกค้านะครับตอนนี้แย่งลูกค้านะเนี่ย แย่งลูกค้าอาจารย์ใหญ่ต้องดึงคนละข้างนะอาจารย์ใหญ่ ครับตอนนี้ก็มีคนมาช่วยอาจารย์อ้อนทำ
แล้วก็แวะที่แล้วหายเนี่ย
คือ
แวะแล้วทำมาแล้วแล้วแวะแล้ว
ส่วนเกินเพชรมหาชนนะครับนี่ครับพ่อครัว
เกลืออยู่นี่เด้อ เกลืออยู่ในนี้ครับ
พ่อครัว
เกลือ
นี่พ่อครัว มีปลามาแล้วนะครับนี่ ปลามาแล้ว
ล้างเอาเลยมันผมไม่เคยจับมันสักที ถ้วยชามผมมันเป็นอย่างนี้แหละคนบ้านนอกชีวิตบ้านนอก
ชีวิตบ้านนอกคอกนา ขี้กระทาหมาหลง
ชีวิตโก้ บ้าน
บ้านทรงหมาแหงนเจนแล่นแจนพินแคนบ้านนาปลาลาปลาเจ้ากุเขาโกนตม
นี่เกลืออยู่นี่นะ
ผู้คนทับถมผมคนอีสานคนบ้านบ้านว่าสั้นจริงใจ นี่ครับนี่ครับมาดูตัดผมครับตัดผม
ทำไมถึงต้องตัดผม
ทำไมถึงต้องตัดผมผมมันไม่ดีผมมัน
คัน
คันผมมันแตกปลายผมมันเลวร้ายผมมันกระจอก
มันแตกลาย หน้าตา ผมอยากไป
ผมก็ลืมเนื้อ ตอนนี้มาดูปลาครับ ตัดผมก็มาดูปลาเลยนี่ นั่นเนี่ยครับกองเกินเขาจะทำไงเนี่ยคอยดูครับ
มาทำเป็นเขามีกระแตะเดี๋ยวจะไปหากระแตะมา
ครับ ครับ กองเกินเพชรมหาชนนะครับคนนี้นี่
ครับ
เนี่ยดูท่าทาง ทำแก้มเหล้านี่สุดๆเลยนะ <laughs> จัดไป <laughs> เราจะย่างใช่ไหมครับเราจะย่างเนาะ อะไรครับนั่นเอาอะไร เกลือหรือปลาร้า
เกลืออยู่ตรงนั้นแหละ
ต้องใส่เกลือก่อนใช่ไหมมีการล้างการอะไรไหมเนี่ยล้างไปแล้วใช่ไหมทีนี้เอาเกลือโรย เกลือใช้เยอะไหมครับใช้จำนวนของเกลือเยอะไหม
พอสมควร
พอสมควรนะไม่ใช่ใช้เป็นไหนะเกลือ
ว้าย
ไม่ได้เลยนะมันจะเค็ม
มันไม่เค็มหรอกมันจะขมไปเลย
มันจะขมมันจะขมเนี่ยวิถีบ้านนอกนะครับ บ้านนอกเว้ยนี่ครับช่องนี้ครับเชิญมาติดตามด้วยนะครับผมนี่ นี่เดี๋ยวมาดูการย่างอาจารย์อ้อนกันงาโอเค
บ้านช่างอ้อนนี่เลย
โอเคโอเค